ตัวรีโมทนะครับ ถ้าเราจะใช้สตาร์ทเครื่องนอกรถ ใช้ปุ่มบนสุดนะพี่กดค้างไว้ 3 วินาที นะครับ นับ1ถึง3รถก็สตาร์ทเลยนะครับ นะ ตัวนี้เครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นมานะครับ ประตูจะยังล็อกอยู่จะยังเข้าไม่ได้นะครับ หลังจากรถยนต์สตาร์ทขึ้นมาแบบนี้เสร็จนะพี่ ถ้าเราไม่ใช้รถเลยอีก10นาทีเขาจะดับเครื่องไปเอง นะครับ หรือถ้าเราต้องการดับก่อน 10 นาทีเราใช้ปุ่มเดิมครับ กดได้เลยเขาก็ดับเครื่องไปเลยนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องนะครับ เราเอารีโมทกดสตาร์ทเครื่องไว้ เอารีโมทเก็บเดินไปธุระแถวๆนี้เดี๋ยวจะไปหยิบของนู่นนี่นั่นจะกลับมาที่รถ ถ้ามีคนไปทุบรถเราเปิดเข้าไปจะขับรถเราไป มันจะไปไม่ได้ มันจะดับเครื่องเลยทันที ถ้าเรายังไม่ได้คลายล็อกที่รีโมทนะครับ อย่างนี้นะ เราสตาร์ทอยู่รีโมทยังไม่ได้คลายล็อก ทุบกระจกงัดเปิดจากข้างในออกมาปุ๊บ ขึ้นไปบนรถจะใช้รถเราคือเขาดับเลย เราจะดับให้แบบนี้เลยนะครับ เอาไปไม่ได้นะครับ สตาร์ทอีกก็ไม่ได้
อือฮึ
แต่นะครับแต่คือถ้าเราใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่องเอง กดคลายล็อกที่รีโมทขึ้นไปขับรถขับเลยไม่ดับ แต่ถ้ายังไม่คลายล็อกขับไม่ได้ครับดับ ครับอ่ะทีนี้
แล้วระยะห่างที่เราจะสามารถสั่งมันได้เนี่ยประมาณกี่เมตร
20-50 เมตร
อ๋อสั่งสตาร์ทมาจากโน่นเลย
นู่นเลยครับ สุดกำแพงนู่นได้เลย
อ่า
ครับ20-50 เมตรนะครับ ในระหว่างที่เราสตาร์ทด้วยรีโมทอยู่แบบนี้ โดยปกติ 10 นาทีเขาจะดับเครื่องไปเองถ้าเราไม่ใช้รถ แต่ถ้าเราจะใช้รถ เรากดคลายล็อกเปิดไปก็ขับได้เลยแต่ถ้าเราจะไม่ใช้เลยจะดับเครื่องก็กดปุ่มเดิม
อือฮึ
5 วิครับ แบบนี้เลยเขาก็ดับไปเลยนะครับ เครื่องยนต์ดับไปประตูยังล็อกอยู่ บางกรณีสมมติว่าเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมท warm เครื่องไว้เดี๋ยวเราจะไปธุระอ้าวเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วพี่กดดับได้เลยไม่ต้องเดินมาดับที่รถนะครับ ทีนี้ตัวปุ่มนะครับ ถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องด้วยปุ่ม push start นะพี่ปุ่มอยู่ตรงนี้ ถ้าจะสตาร์ทเครื่องพี่ต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ เหยียบเบรกเขาจะมีไฟ standby ขึ้นมาพร้อมสตาร์ทเครื่องให้กดหนึ่งครั้งครับ กดหนึ่งครั้งสตาร์ทเครื่องให้ นะครับ ในระหว่างนี้ ถ้าเราขับรถเขาก็จะล็อกประตูให้ทั้งคันเลย
อือฮึ
นะครับ หรือ ถ้าเราไปธุระมีผู้โดยสารอยู่ในรถนะ เราแวะปั๊มเราไม่ดับเครื่องครับ
อือฮึ
เราสตาร์ทไว้อย่างนี้เลยเปิดแอร์ไว้ได้ เราปิดประตูล็อกไว้ได้ นี่เลย ล็อกไว้ได้เลยเดินไปธุระได้ รีโมทห่างจากรถแค่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่นานแค่ไหนก็ได้นะ แล้วก็ตัวปุ่มนะครับ ถ้าในรถมีเด็กซนหน่อยมากดปุ่มเล่น ระหว่างที่เครื่องสตาร์ทอยู่ไม่ดับครับพี่
อือฮึ
กดเล่นได้เลยอย่างเงี้ยครับ กดเลยไม่ดับ กดเข้าไปเต็มที่เลยไม่ดับครับ ถ้าจะดับพี่ต้องเหยียบเบรกด้วยแล้วกดถึงจะดับคือบางกรณีผู้ใหญ่ดับหมดเด็กเล่นอยู่แถวนี้มาจิ้มเล่นไม่ดับครับ
อือฮึ
ได้เต็มที่เลยนะ แล้วก็กลับมาที่รถพี่จะขึ้นไปขับต่อพี่กดคลายล็อกที่รีโมทได้เลยประตูเปิดได้เลย นี้ถ้าจะดับเครื่องต้องเหยียบเบรกครับพี่ เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งแล้วถึงจะดับนะครับ แล้วก็ ตัว push start นะครับ หลังจากเราติดตั้งระบบเข้าไปแล้วเนี่ย เราสามารถขยับคันเกียร์โดยไม่ต้องถอดกุญแจมาเสียบได้ละ โดยปกติเราต้องเอากุญแจมาเสียบนะครับ ตอนเดิมนี้ก็ต้องเสียบอยู่ ถ้าเราไม่เสียบมันจะขยับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเข้าเกียร์ว่าง โดยไม่ได้ถอดกุญแจมาเสียบ ใช้ระบบ push start สั่งงานได้ วิธีสั่งจาก push start นะครับทำงี้นะ ตัวนี้นะครับเป็นการขโมยเลย ถ้าเราล็อกไว้แบบนี้นะ ล็อกอยู่สตาร์ทไม่ได้นะพี่ พยายามสตาร์ทสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับ ถ้าจะสตาร์ทต้องคลายล็อกแล้วนะครับอย่างนี้สตาร์ทได้ ตัวปุ่มเนี่ยไม่ต้องกดค้างนะครับ กดแล้วปล่อยได้เลย เดี๋ยวเขาจัดการของเขาเองนะครับ แล้วก็ระบบ smart key นะพี่ ระบบ smart key คือ ถ้าเราถือรีโมทเดินห่างจากรถประมาณ 3 เมตร เดี๋ยวเขา auto lock ให้เลยนะครับ ถือเข้าใกล้เขาก็ auto คลายล็อกให้เลยนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มนี้ใช้แทนกุญแจรถ แทนกุญแจรถคือถ้าพี่จะเปิดวิทยุ หรือจะชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องเรากดเข้าไปได้เลยพี่ โดยไม่ต้องเหยียบเบรก กดเข้าไปเลย ครั้งที่ 1 ก็จะเป็น ACC วิทยุเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ กดครั้งที่ 2 เป็น on ครับพี่ on แล้วปัดทุกอย่างเปิดหมดเลย กดครั้งที่ 3เขาก็ปิดเขาก็จะวนนี้ครับ ถ้าเราไม่สตาร์ทคือไม่ต้องเหยียบเบรกครับ ถ้าเหยียบเบรกคือสตาร์ทเลยนะครับอ่ะแล้วก็ตัว smart key นะครับ ลงจากรถเสร็จไม่ล็อกนะครับ เดี๋ยวเขาจัดการให้ถือรีโมทเดินไปเลย3 เมตรครับ auto lock ทำงานนะครับ เข้าใกล้ครับ 1 เมตรครับ auto คลายล็อกทำงานเลย ประมาณนี้นะครับ